พระเยซูประทานน้ำแห่งชีวิต ผู้ใด ที่ต้องการ ไปสวรรค์ ผู้นั้นต้องมีน้ำแห่งชีวิตที่พระองค์ประทานให้ ในโลกนี้ ไม่มีใครให้ได้ แต่พระเยซูคริสต์ เป็นผู้ประทานน้ำแห่งชีวิต ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ เป็นผู้ประทาน น้ำแห่งชีวิต มิงลาบา พระองค์ เป็นผู้ประทานน้ำแห่งชีวิต ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ เป็น บุตรของพระเจ้า เสด็จจากสวรรค์ ได้วนไม้กางเขน สำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ เงินตายไปแล้ว เอาไปไม่ได้ แต่จิตวิญญาณของท่าน ที่ ต้องรอดพ้นจากความบาปและความตาย นี่คือพระเจ้านะครับ ในโลกนี้จะหาไม่ได้ พระที่พระเจ้าทรงใช้มา สำหรับคน เพื่อคน จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อ จะได้ไปสวรรค์ เพื่อที่ได้ รับการอภัยความผิดบาป โดยพระเยซูคริสต์
เดี๋ยวพี่กวางมานี่มานี่ เดี๋ยวค่อยเอาไปผมว่าประกาศอยู่มานี่มานี่
อาจารย์ประกาศอยู่นี่ก็ได้อาจารย์แจกไว้ก่อน
ไปอยู่กับผม
ผมเอามาไม่ไหวมันเยอะจัง
ไม่เป็นไรอันนี้ดีแล้วดีแล้ว ใครก็เขาไม่อ่าน
นี่เป็นข่าวดีนะครับ ที่ออกไปทั่วโลก พระเยซูตรัสว่า ผู้ที่เชื่อในเรา ถึงแม้ว่าเขาตายไปแล้ว เขาจะมีชีวิตอีก ชีวิตน้ำแห่งชีวิต พระเยซูเป็นผู้ประทาน น้ำแห่งชีวิตนะครับ ขอได้นะครับ ไม่ต้องเข้าโบสถ์ พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน พระองค์รักท่าน พระองค์ผู้เดียวมีที่ในสวรรค์ให้ท่าน เพื่อท่าน จะได้ลดพ้นจากความบาปและความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ พระเจ้า เป็นผู้ประทาน ชีวิตนิรันดร์ เรามีวันที่ต้องตายนะครับ คุณต้องถามว่าตายไปแล้วไปที่ไหน พระเจ้ามีคำตอบชีวิตของเราทุกคนอยู่ใน ฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า แต่เราต้องแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้า ไม่อยู่สถานที่ก่อสร้างด้วยมือ แต่พระเจ้าสถิตในสวรรค์ และโลกนี้เป็นแทนรองเท้าของพระองค์ ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระองค์ผู้เดียว ที่ทำให้มนุษย์รอดได้ รอดพ้นจากความบาปและความตาย ไม่มีใครไถ่บาปได้ เดชพระที่พระเจ้าทรงใช้มา เป็นพระสำหรับทุกคนนะครับ พระองค์ตายบนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีจริง นรกมีจริง นี่เป็นเส้นทางไปสวรรค์ มีทางเดียวไปสวรรค์ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นกเว้นมาทางเราไม่มีใคร มาถึงพระเจ้าได้ไหมคะ นกเว้นมาทางเรา นี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลก เรื่องราวของพระเจ้า พระเยซูไม่ใช่ฝรั่ง แต่เป็นบุตรของพระเจ้า เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ มาเป็นคำทำนายเป็นคำพยากรณ์ เป็นพระองค์เดียวฤทธานุภาพทั้งสิ้น ในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดีมอบไว้ให้พระเยซูคริสต์ ไม่ได้ให้คนนะครับ แต่ให้พระเยซูเพื่อท่าน จะได้ไปสวรรค์ เพื่อท่านจะไม่ตกนรก ถ้าเป็นชาวสวรรค์ ท่านจะไม่เป็นฝรั่ง อยู่ประเทศไทยถ้าไม่เป็นคนไทยเป็นฝรั่งแต่ถ้าไม่มีพระเยซูคุณก็เป็นฝรั่ง ไม่ใช่ชาวสวรรค์ถ้าจะขึ้นสวรรค์ ท่านจะต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์ สวรรค์มีเจ้าของ พระเยซู เป็นเจ้าของสวรรค์ พระเยซูเป็นผู้สร้าง ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวง สร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เพราะความรักของพระเจ้า ท่าน ไม่ต้องตกนรก เพราะพระเจ้า ทรงพระเยซูคริสต์เสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นคืนพระชนจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ สวรรค์มีจริง นรกมีจริง พระเยซูตรัสว่า ทุกคนที่มีชีวิต และเชื่อในเราจะไม่ตายเลย แต่ท่าน จะได้ผ่านพ้นออกจากความมืด เข้ามาในความสว่าง พระเยซู เป็นความสว่างของโลก ผู้ใดที่มีพระเยซูคริสต์ มีความสว่างของโลก ท่าน จะไม่ตกในความมืด พระองค์เป็นผู้ประทาน น้ำแห่งชีวิตในโลกนี้หาไม่ได้ น้ำแห่งชีวิต ที่เล็งถึงชีวิตนิรันดร์ ที่ทำให้ท่านรอดได้ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ผู้ใด ที่ได้ดื่มน้ำแห่งชีวิต ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ ได้ไปแล้วไปที่ไหน เรามีคำตอบที่นี่พระเยซูประทาน ชีวิตนิรันดร์ ให้ท่าน พระองค์ เป็นผู้ประทานน้ำแห่งชีวิต พระเยซูตรัสว่าเราเป็นทางนั้น ทางไปสวรรค์ เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นกเว้นมาทางเรา ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงพระเยซูคริสต์ เป็นผู้ประทานน้ำแห่งชีวิต ถ้าท่านจะขึ้นสวรรค์ ก็ต้องรู้จัก เจ้าของสวรรค์ พระที่พระเจ้าทรงใช้มา ที่ประทานน้ำแห่งชีวิต มันเล็งถึงชีวิตนิรันดร์ นี่คือความรักของพระเจ้า พระเจ้าทรงรักท่าน พระเจ้าทรงพระเยซู มาตายบนไม้กางเขน สำหรับความบาป ไม่มีใครล้างบาปได้ แต่พระเจ้าเท่านั้น พระไทยล้างบาปไม่ได้ แต่พระเยซูเท่านั้น ล้างบาปมนุษย์ได้ เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้า อีกช่วงนี้ Well, just making an observation for those that would come after here. It's interesting when in outreach you've got areas of the market where nearly everybody takes a tract, or most people, and then you've got areas where hardly anybody will take a tract. Sometimes I wonder about that. But the area, we can identify the area of the market where hardly anybody takes a tract. That's where we're going to hit it, open air. That's where we're going to lift up our voice like a trumpet, where toward the corner down there, so that they can get the gospel, so that we preach boldly, so that they know that we mean business. ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นข่าวดีนะครับที่ออกไปทั่วโลก ไม่ว่าท่านไปที่ไหนในโลกนี้ ท่านจะได้ยินถึงคริสเตียน ท่านจะได้ยินถึง ทางไปสวรรค์ พระเยซูเป็นทางนั้น มีโอกาสในชีวิตน้อยมากในประเทศไทยที่ได้รู้ถึงพระเจ้าดูดิครับ ที่ได้ไปสวรรค์นะครับ ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหาร และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่ม ถ้าท่านได้ทุกสิ่งในโลกนี้ แต่ต้องสูญเสียชีวิต ท่านจะได้ประโยชน์อะไร ท่านจะนำอะไรไปแลก เอาชีวิตของท่านกลับคืนมา พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ตายไปแล้วไปสวรรค์ไหม เป็น นักเทศน์ริมถนน เรามีคำตอบ จากพระวจนะของพระเจ้า พระเยซู มีที่ในสวรรค์ให้ท่าน สำหรับทุกท่านที่เชื่อ ในพระเยซูคริสต์ ท่านจะรอดได้ ลองดูนะครับ พระองค์ประทานน้ำแห่งชีวิต
ชีวิตนิรันดร์นะเอาชีวิตนิรันดร์
พระองค์ผู้เดียวนำไปสวรรค์ อาจารย์ศึกษาหมดแล้ว ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดี โอ้ไม่ใช่แล้ว แต่พระเยซูเท่านั้น เป็นทาง ที่นำมนุษย์ไปสวรรค์ แม่ค้าลองอ่านไหม พระเยซูคริสต์ เป็นผู้ประทานชีวิตนิรันดร์